ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับตัวเลขเด่นแนวทางที่ผมได้มานะครับ สำหรับงวดที่แล้วก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสูตรสองตัวได้อยู่ที่ศูนย์กับห้านะครับสายวิ่งสายรูดก็มาอยู่นะครับห้า เจ็ดบนนะครับก็ขอแสดงความดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สำหรับเลขเด่นที่ผมได้มาสูตรได้อยู่ที่นะครับเจ็ดกับห้านะครับสายวิ่งสายรูดรูดเจ็ดกับห้านะครับ เพื่อความชัวร์สำหรับเม็ดเดียวคือห้านะครับเด่นห้าก็จะเจาะด้วยกันนะครับสี่คู่ก็จะมีศูนย์ ห้านะครับห้า หนึ่ง ห้า สองแล้วก็เจ็ด ห้านะครับสำหรับเจ็ดนะครับก็จะมีศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด หกแล้วก็เจ็ด เก้านะครับสำหรับเด่นเจ็ดสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวก็จะมีหนึ่ง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หก หก เก้า เจ็ดนะครับสำหรับสี่ตัวก็จะมีห้า หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ดแล้วก็เจ็ด หก เก้า เจ็ดนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันสี่คู่นะครับก็จะมีห้า ห้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ